สวัสดีค่ะ มาต่อกันจาก part 2นะคะ ที่เราจบที่ สลางอะค่ะ พยายามเข้ามาหาเซี่ยเหลียน แล้วเซี่ยเหลียนก็แบบว่าพยายามจะหนีนะคะ ตอนเนี้ยได้จังหวะและเซี่ยเหลียนก็เลยแบบว่ากล่าวอำลาคุณชายชุดแดงด้วยความมีมารยาท จากนั้นก็รีบ หันหน้าหนีลงมาจากชั้นบนเลยค่ะ แต่พอเดินมาได้สักพักพอหยุดเดินนะคะ ตัวเองก็รู้สึกว่าโอ๊ย มันเคว้งคว้างมากเลยอะไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนหรือทำอะไร เสื้อผ้าชุดเดิมที่เป็นชุดของไทจือค่ะ ก็หายไปเหลือแต่ชุดนักพรตเก่าๆ เงินทองของมีค่ามากมายกระบี่คู่กาย ลูกน้องคนสนิท แม้แต่พลังเวทก็หาย เสลียงก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ก็เลยได้แต่แบบเที่ยวเดินถามทางคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นว่าที่นี่คือที่ไหนอยู่ไกลจากเมืองหลวงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ จากนั้นพอแบบว่า ผ่านไปได้สักพักนึงค่ะเซี่ยเหลียนก็พบว่า มันมีอีกปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว ก็คือเซี่ยเหลียนรู้สึกหิวมากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยเซี่ยเหลียนยังไม่ได้แบบมีอะไรตกถึงท้องเลย แล้วที่ผ่านมาเงินก้อนสุดท้ายอะค่ะก็ใช้ไปที่โรงน้ำชา แล้วเซี่ยเหลียนก็ไม่ได้จิบน้ำชาแม้แต่อึกเดียว เพราะว่าในแก้วน้ำชาค่ะมันมีคราบ <laughs> เซี่ยเหลียนก็เลยแบบว่าไม่กล้าจิบ คือต้องเข้าใจว่าตอนนี้เซี่ยเหลียนอะคือเซี่ยเหลียนตอนอายุ 17 ปีที่เป็นแบบเป็นองค์ไท่จืออยู่นะคะ เซี่ยเหลียนก็แบบกังวลมากว่าจะต้องทำยังไงต่อ ในขณะที่เซี่ยเหลียนก็รู้สึกว่าแบบ สิ้นท่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในตลอดชีวิต 17 ปีนี้ค่ะ เซี่ยเหลียนก็มองเห็นแผ่นทองคำแล้วก็เศษเงินจำนวนหนึ่งอะค่ะ ตกอยู่บนพื้นตรอกโทรมๆเก่าๆ เซี่ยเหลียนก็เลยไปเก็บขึ้นมา เพราะกลัวว่าแบบถ้าเจ้าของอะค่ะมาตามหาแล้วจำเป็นจะต้องใช้ก็คงจะลำบาก เซี่ยเหลียนก็เลยแบบว่าพยายามไปถามหาว่า มีใครทำของตกไว้ไหมแล้วเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปนานเลยค่ะเซี่ยเหลียนก็พยายามอดทน จนกระทั่งไม่เจอเจ้าของค่ะ แล้วด้วยความหิวอะค่ะเซี่ยเหลียนจึงตัดสินใจว่า งั้นขอยืมมาใช้สักนิดก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นก็จะคืนให้เป็น10เท่าเลย <laughs> สุดท้ายเซี่ยเหลียนก็ด้วยความหิวอะค่ะ จึงนำเงินจำนวนหนึ่งค่ะ ไปซื้อหมั่นโถลูกนึงจากข้างทางมา เพื่อมาประทังชีวิต คือเซี่ยเหลียนน่ะไม่เคยกินหมั่นโถมาก่อนเลยในชีวิต แต่เนี่ยนอกจากเป็นหมั่นโถแล้วยังเป็นหมั่นโถที่ทำมาจากแป้งหยาบๆค่ะ แล้วลูกก็โตเทอะทะ หน้าตาก็น่าจะดูแบบจืดชืด เซี่ยเหลียนก็รู้สึกแบบแต่ว่านี่มันเป็นเงินของผู้อื่น ควรจะใช้แบบให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เซี่ยเหลียนคนดี เซี่ยเหลียนก็เลยแบบ เดินถือหมั่นโถลูกนั้นนะคะกลับมาที่ จอกเดิมเผื่อเจ้าของจะกลับมาค่ะ ขณะที่เดินมากำลังจะเอาหมั่นโถเข้าปากเนี่ยค่ะเพราะว่าหิวมากจู่ๆก็มีมือนึงอ่ะมาคว้าหมั่นโถไปจากมือแล้วเซี่ยเหลียนรู้สึกว่าโหมันเร็วมากเลยอ่ะเร็วจนแบบว่ามองแทบไม่ทันเลยค่ะเซี่ยเหลียนก็เลยแบบหันไปตามแบบทางที่แบบว่ามือนั้นมาก็พบว่าอ้าว พ่อหนุ่มชุดแดงหล่อเหลาผู้นั้นนี่เอง แล้วก็แบบ เซี่ยเหลียนตกใจมากค่ะ คือแบบเซี่ยเหลียนไม่คิดว่าเฮ้ยคนคนนี้ยังจะตามมาอีกเหรอเพราะว่าตัวเองอ่ะหนีมาได้แล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะทำไมต้องมาแย่งหมั่นโถลูกเดียวของเซี่ยเหลียนไปด้วยคือเซี่ยเหลียนยังไม่ได้กินเลย แล้วพอเซี่ยเหลียนก็แบบ งงงงไปสักพักนึงค่ะแต่ว่า พอหายงงอะค่ะเซี่ยเหลียนก็แบบรีบกระโดดเข้าไปแล้วจะแบบว่าคว้าหมั่นโถแบบ เอาคืนมาแล้วก็พูดบอกว่าคืนข้ามานะ แต่ว่าพ่อหนุ่มชุดแดงค่ะไวกว่า แล้วก็คือกระโดดหนีแล้วก็บอกว่าอย่ากินเจ้านี่เลย แล้วทั้งที่ พ่อหนุ่มชุดแดงอ่ะพูดกับเซี่ยเหลียนแบบนั้นตัวเองอ่ะกลับแบบว่า ลอยหน้าลอยตาแล้วกัดมาโถง่ำไปคำนึงต่อหน้าต่อตาเซี่ยเหลียนเซี่ยเหลียนแบบเซี่ยเหลียนโมโหมากค่ะเพราะเซี่ยเหลียนหิวมากเซี่ยเหลียนก็ยังไม่ได้กิน แล้วเซี่ยเหลียนอ่ะเป็นถึงองค์ไท่จื่อใช่ไหมคะจะให้มากินของต่อจากคนอื่นนะได้ยังไงกันเนี่ยเซี่ยเหลียนก็เลยบอกเจ้าทำเช่นนี้ทำไม เซี่ยเหลียนเซี่ยเหลียนตอนนี้คือโกรธมากค่ะแล้วก็เซี่ยเหลียนรู้สึกว่า เสียแรงเสียแรงที่แรกเจอคิดว่าผู้นี้เป็นบุคคลที่ยากจะพบพานบุคคลที่อยากจะคบหาเป็นสหายนี่ แต่นึกไม่ถึงว่าจะเป็นอันธพาลไร้ยางอายเสียนี่ตอนนี้คือโมโหแล้วเพราะตอนแรกคิดว่าโอ้เขาหล่อมากจำได้ไหมคะตอนแรกที่เซี่ยเหลียนเจอเซี่ยเหลียนก็แบบโอ้ชมเขาแบบในใจตอนนี้คือโมโหมากเพราะว่าเขามาแย่งหมั่นโถตัวเองไปแล้วก็ยังกัดมันต่อหน้าต่อตาอีก แล้วทั้งสองคนนะคะก็ต่อสู้กันอย่างรวดเร็วแบบมองแทบไม่ทันหนึ่งแดงหนึ่งขาวการต่อสู้เนี้ย เกิดขึ้นเพราะว่าแย่งหมั่นโถเพียงลูกหนึ่งเท่านั้น แต่ว่า ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าด้วยเซี่ยเหลียนร่างกายเจ็บป่วยอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะแล้วก็แบบทั้งวันก็ไม่ได้กินอะไรเลยแล้วไหนจะต้องแบบสับสนวิตกกังวลแล้วไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วก็แบบแล้วด้วยความโมโหที่โดนแบบโดนแย่งหมั่นโถแล้วก็โมโหอะไรหลายๆอย่างอันเนี้ยค่ะ เซี่ยเหลียนก็เลยแบบ รู้สึกแย่มากๆเออเราก็บอกตัวเองว่าเอวก็ปวดขาก็ปวดเนี่ย คือสงสารเซี่ยเหลียนมากเลยค่ะสุดท้ายเซี่ยเหลียนก็แบบ สู้สู้ไม่ไหวสะดุดล้มคะมำไปกับพื้นเซี่ยรู้สึกแบบ เจ็บเจ็บแบบเจ็บมากอะค่ะแต่ว่าเซี่ยเหลียนก็พยายามแบบว่าไม่แสดงอาการแต่แบบสีหน้านี่ออกแล้วว่าตัวเองอะเจ็บมาก เออพอเห็นแบบนั้นนะคะโหซาหลางหน้าเปลี่ยนสีเลยค่ะตอนที่เห็นเซี่ยเหลียนล้มลงไปอะค่ะแล้วก็รีบแบบว่าเข้ามาแล้วก็จะแบบว่ามาพยุงตัวเซี่ยเหลียนไว้เซี่ยเหลียนเห็นแบบนั้นก็แบบว่า เซี่ยเหลียนก็พยายามแบบสะบัดมือออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่เข้ามาพยุงอะซาหลางอะเผลอเรียกออกมาเบาๆว่าเกอเออ <laughs> แต่ว่าพอนึกได้ค่ะก็เลยเปลี่ยนคำพูดเป็นว่า ท่านไม่เป็นไรกระมังเออ เซี่ยเหลียนแบบเซี่ยเหลียนก็ได้ยินอะได้ยินตอนที่เรียกว่าเกอค่ะแล้วเซี่ยเหลียนเองอะก็อายมาก อายจนแบบอยากจะซุกดินหนีให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยค่ะแล้วก็แบบเออรีบชักแขนกลับมาไม่ให้จับแล้วแล้วก็พูดออกไปแบบคือตอนเนี้ยเขินมากแล้วก็แบบ หน้าแดงมาก <laughs> เออ ก็เลยพูดออกไปว่าเจ้าช่วยอย่ามาเรียกข้ามั่วซั่วและอย่ามาจับแขนข้าแบบนี้นะนี่ก็ไม่ให้จับ ซาหลางก็เลยว่าอะอะปล่อยมือค่ะ แต่ว่าไม่ทันไร เปลี่ยนจากปล่อยมือแล้วก็มาจับไหล่แทนแล้วก็ถามว่า ท่านเป็นอะไรไปเจ็บตรงไหนหรือ โอ้โห คือเซี่ยเหลียนนะคะพอดูออกแล้วก็รู้สึกได้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้เสแสร้งนะที่จะช่วยอะเขารู้แบบ รับรู้ถึงความห่วงหาอาทรที่ซาหลางมีให้เขาจริงๆแต่ว่าจริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองอะควรจะแบบเออรับน้ำใจนี้มาแต่ว่า พอนึกถึงคำถามที่ว่าเจ็บตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็ถามตัวเองว่าตัวเองเจ็บตรงไหนแล้วก็เหตุใดถึงเจ็บอะค่ะโอ้โหพอนึกย้อนกลับไปเซี่ยเหลียนแบบทั้งอายทั้งโมโห เออแล้วก็แบบความอัดอั้นทั้งหมดน่ะตั้งแต่เซี่ยเหลียนตื่นมาค่ะมันก็แบบทะลักออกมาแล้วก็แบบปัดมือซานหลางออกแล้วก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเองแล้วก็บอกว่า ข้าไม่ได้เจ็บตรงไหนทั้งนั้นสักนิดก็ไม่เจ็บ <laughs> พอพูดจบอะค่ะก็วิ่งหนีเลยค่ะแบบพอจะวิ่งหนีอะค่ะก็ถูกคว้ามือไว้บับอะ สลัดยังไงก็สลัดไม่หลุดอะค่ะ แล้วแบบ พอแบบนั้นซาหลังก็แบบไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ ทำหน้าเคร่งเครียดแล้วก็ถอนหายใจเบาๆแล้วก็พูดว่า เต้าจ่างท่านนี้ ทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนเป็นความผิดของข้า อย่าโกรธข้าเลยนะ เยี่ยงนี้เถอะ ข้าพาท่านไปดื่มสักจอกเป็นการขอขมาแล้วกัน คือ ไม่รู้ยังไงอะค่ะเซี่ยเหลียนแบบพอมองหน้าคนผู้นี้เซี่ยเหลียนรู้สึกว่า หัวใจตัวเองอะปั่นป่วนไปหมดมันเป็นความรู้สึกที่ยากจะรับมือไหวไม่ชินจริงๆ <laughs> เซี่ยเหลียนแบบ ก็เลยพยายามที่จะหนีอีกรอบนึงอะค่ะ ก็เลยตอบไปว่า ข้าไม่ต้องการให้เจ้าพาไปไหนทั้งนั้นข้าไม่เคยดื่มสุราเจ้ารีบปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย แล้วซานหลางก็แบบเออโอเคโอเคก็แบบก็ได้ก็ได้ไม่ดื่มสุราเช่นนั้นข้าพาท่านไปกินอาหารอย่างไรหิวแล้วกระมัง คือแบบน้ำเสียงที่ใช้อะค่ะพอได้ยินแบบนั้นเซี่ยเหลียนก็แบบโหโมโหมากเลยคือแบบคนนี้เป็นใครอะทำไมถึงมาใช้น้ำเสียงแบบสนิทสนมทำเหมือนตัวเองเป็นเด็กเล็กๆมาปลอกง่ายๆหรออะไรอย่างเงี้ย เออเซี่ยเหลียนรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมา17ปีไม่เคยมีใครมาหยามเกียรติเขาขนาดนี้เลยนะแล้วเหลียนก็เลยบอกไปว่า ข้าไม่ต้องการให้เจ้าพาข้าไปกินข้าวอีกเหมือนกันข้าไม่หิวกรุณาให้เกียรติข้าด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่พอพูดจบอะค่ะคือเซี่ยเหลียนไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันใช่ไหมคะ ท้องเซี่ยเหลียนก็ร้องขึ้นมา แล้วแบบ เซี่ยเหลียนตอนนั้นก็แบบโมโหมากแล้วก็แบบอายมากเพราะตัวเองเพิ่งบอกเขาไปว่าเออไม่กินไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้องก็ร้องขึ้นมา เซี่ยเหลียนก็เลยแบบ <laughs> พูดติดอ่างว่าแบบ เจ้านี่มัน เหตุใดถึงตามตอแยข้าอยู่ได้อย่ามายุ่งกับข้าอีกนะคือแบบอายมากแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วซานหลางก็เลยแบบทำหน้าตาจริงจังแล้วพอรู้ว่าเซี่ยไม่ยอมแล้ว ก็เลยทำหน้าจริงจังมากๆแล้วก็พูดออกไปว่า เจ้าคงเอ่อท่านยังคงไม่รู้ตัวสินะว่าบนร่างท่านมีของต้องอาถรรพ์อยู่ อะไรประมาณเนี้ยค่ะเฮ้ยพอได้ยินแบบนั้นนะคะ เซี่ยเหลียนก็รู้สึกแบบตกใจแล้วทันใดนั้นนะคะที่ข้อมือเซี่ยเหลียนน่ะก็มีผ้าแพรสีขาวอะค่ะพุ่งออกมา แล้วก็พุ่งใส่เซี่ยเหลียนทันทีแต่ว่า ทันใดนั้นเหมือนกัน <laughs> ซานหลางก็เอามือค่ะมาคว้าหมับไว้ที่ผ้าแพรผืนนั้นนะคะทุกคนทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าผ้าแพรนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของต้องอาถรรพ์มันคือลั่วเยี่ย <laughs> คือลั่วเยี่ย ก็เห็นเสียเหรียญจะพุ่งออกมาหาซานหลางก็แบบว่าคว้าหมับเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ดิ้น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 อะไรเงี้ยค่ะเสียเหรียญก็ตกใจมากว่าแบบอุ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้เซี่ยเหลียนก็แบบทำหน้าเครียดเลยเพราะว่าเห็นว่าซานหลางเนี่ยทำหน้าแบบ เออเครียดยิ่งกว่าเดิมเลยคิดว่าอ๋อสาเหตุที่ ซานหลางอะมาเข้าใกล้ตัวเองอะที่แท้ก็เป็นเพราะว่าบนตัวตัวเองเนี่ยมีของต้องอาถรรพ์อยู่นี่เองอะไรเงี้ย อืม ซานหลางก็แบบทำหน้าจริงจังค่ะแล้วก็ตอบว่าอืม ของเนี่ยประหลาดพิกลยิ่งนัก ข้าเลยลอบจับตามองมันอยู่ดีนะที่มันไม่ทำร้ายท่านเข้า <laughs> ทุกคน ไปกันใหญ่แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อนะคะ